เอา สวัสดีครับ อยู่กับลองอะไรเช่นเดิมฮะวันนี้จะพาไปจับปลากันครับ จับปลามือเปล่านะ เดี๋ยวจะลงคลองเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนผมรออยู่นะเดี๋ยวไปหาเพื่อนผมกัน หินลึกมากแถวนี้ เอาทำไรนะ แกรู้ อ๋อเห็นรู้ ใช่ดิ ตรงนี้ก็หญ้าเยอะโธ่แหมพูดเหมือนตรงนี้หญ้าไม่เยอะ
ลงตรงเนี้ย
แล้วไปไง
แล้วก็ไล่ขึ้นมา
เนี่ยนะ ตรงนี้ก็หญ้าไม่ใช่เหรอเนี่ย
หลุมอยู่ฝั่งนู้น
เอาเลย มีผู้เชี่ยวชาญการไล่ล่านี่ว่า
อ้าวแล้วจะทำไม้ไปทำอะไร
เพื่ออันนั้นหัก
โอ้ย
ทำไม แล้วมือมันหักอ่ะ โอ้โหนะ <laughs> เดี๋ยวโอ้นะ คุยเถอะลึกชิบหาย ว้าวโอ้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 ยาพันโอ้ จอดรถแถวนี้ นะ แล้วจะไปยังไงตรงเนี้ย
เดินข้างไป
ตรงนี้มันมีรูที่ไหนแล้ว
หนี
ใช่หรือ
ดูยุงล่างเนาะ
โอ้ดำน้ำดิ
แม่ง
ไหนวะ แล้วเราไม่ตีไล่มันจะเข้าละรูอ่ะ ป่า มันรูช็อกเกอร์เนี่ย สึงดึง ช็อกเกอร์ เอามาคือดาดือโอ้โห
ลึก
ไม่มีปากตวง
ลึกว่ะ
ไม่มีปากตวง โอ้ยเนี่ยรังหูเนี่ยวันนี้มุดอ่ะนี่
เราไม่มุดอ่ะ ไหนวะ
หนาว
ไม่
เอ้าล่างไอ้ห่วย
โอ้
เออ <laughs> ดำน้ำอ่ะ เออดำลงไป เจอไหม
เฮ้ย
มันยังไม่ตกใจปะโอ้ยรู้เนี่ย ทำไม
ไม่ล้วงอ่ะ อ้าวแล้วไม่เอาไม้แย่เหรอ
อะไร
แล้วไม่ได้เอาไม้แย่มันอ่ะ
ยังไม่ได้แย่
โธ่
ทำไม เอากูให้มึงมาใกล้กูให้มึงล้วงไงไม่ดีเหรอ ไอ้ดูนี่มัน ปลามันเป็นจังหวะปลาไม่ตกใจ โอ้ นี่มันรูช็อกเกอร์ไม่ต้องเป็นโลเนี่ยอะไร ไม่มีอะปลามันยังไม่ตกใจนะอย่างว่า มันต้องใครนี่ไว้เขาต้องรื้อของก่อน โอ้ขาด เอ้ยหัก ดึงไม้แล้วมันหัก กับล่วง โคตรเป็นจนภัย เขาป่าอีกแยะ ลงทรงเดชเลยนะ น้ำเนื้อไม่กลัวเลยเนาะ
ก็ดินจากลัวอะไรอ่ะ
นี่จ้าฆ่าดิเห็นเปล่า
โอ้โอ้
เอว ไม่ใช่น้ำนะเลน เฮ้ยมันเกินไปเลนนะ อะไรขนาดนั้น มาขยับไปหน่อยดีกว่า เราต้องมาครับเลนครับ เลน เฮ้ย โอ้ย มิดจริงดิ้ง โอ้โหเลนอะไรขนาดนี้วะ เดี๋ยวดิ เจอยังเจอยัง
เอ้ย
เกอร์เกอร์
ไม่ใช่เด้อ
ไอช่อน โอ้ ลึกจังวะ ได้ตัวแล้วครับ
จุดเปิดทางนี้
หนึ่งตัวครับ
จุดเปิดทาง
โอ้ยซ่อนไอ้ซ่อน เอา เดี๋ยวไม่ได้แดกเดี๋ยวไม่ได้แดก ไม่ได้แดก เดี๋ยวไม่เลยแหละ มีป่ะ
ว่างเปล่า
เดี๋ยวของว่างเปล่าอ่ะ โอ้ เอาไว้อย่างน้อยก็ได้แต้มนึงละ
จักโต
อะไร ค่อยดีหน่อยเดี๋ยวให้ดีหน่อยเนี้ย
โดดไปแล้ว
อะไรอ่ะ
ฝาดิ
ไม่มีฝีมือนี่ปลาโดดหนีอ่ะ ว้า อวนมาล้อมเรื่องนี้ก่อนมั้ง
ได้ ติ
เออ มันโล่งอย่างนี้เลย ไปละมีรูอีกป่ะ ไม่เก็บรูด้วย เฮ้ยลังกุญแจหาย
แต่มันไม่เข้า
ฮะ มันไม่ก็ไม่ตกเมื่อกี้เราลงตรงนั้นมันตกใจไงเราวิ่งเข้าอ่ะ แล้วตัวหมดก็ไม่รู้
ได้ลูก ไอ้หนุ่มเมื่อกี้ลูก โอ้ย
เลนล้วนๆตรงนี้ แค่ก้าวเข้าไปก็มิดขาเลย โอ้ยทางอ่ะโอ้ย ตรงนี้
อันนี้ดีกว่า
โอ้โหกำใหญ่ด้วย เฮ้ยไม่ได้เรื่องแล้วกำใหญ่ด้วย เอาลูกใหญ่กับมัน แล้วรูอะไรมันยังไง
ไปแล้ว
ปลา
ปลาออกจากรู
โอ้
จับได้แต่ปู
โบได้จับปู
มัวแต่จับปู โอ้ย
ไปก็
เสร็จลม
ดินเขาเต็มถุงมือเลย เดี๋ยวก็
เหี้ย หนาม
หนามเหรอ หนามอะไรมันมะนาวโห่เนี่ย
นี่ไงต้นนี้เนี่ย
มันหามะนาวโห่ในใบเนี่ย
อะไรไม่เกิน
ลุยอู้ go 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 ถังเกะกะที่หายเลยก็บอก โอ้ยโอ้ยโอ้อ้าวสวยว่ะ อ้าวสวยเว้ย อ้าวเขาสวยเดี๋ยวไม่มีรูใช่ไหม เอามีนี่ว่า ไปล้วงไป
ประมาณ
โอ้โหเอ้ยอันนี้ไป ยาวว่ะถ้าทางจะสุดไม้ด้วยมั้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหน้ำพัด
ว่าไง
ไม่มีตัว
เออ แห้ว อย่างว่าน้ำมันไหลปลาอะไรมันจะมาอยู่แถวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวพุ่งออกมาวิ่งไม่ทันนะเว้ย แหมทะลึ่งยิงคนเราอะ อ้าวเพิ่งมีน้ำนี่ว่ะ ไปเถอะไปสิวะ เดี๋ยวมันพุ่งออกมาวิ่งไม่ทัน ในน้ำด้วยกระเติงกระเติงอะ โอ้ ทางอะ ไปละ เป็นเลนคู่แล้วเป็นเลนคู่แล้วอะไร
ช็อต
อีกแล้วเหรอ นี่ไม่ได้นี่ต้องส่วนแบ่งตัวแหละที่รู้ๆอะ
เดี๋ยวก่อน ไอ้ชี้หาย
ขามัน
มันเลื่อน มันยึดไม่อยู่
มีสกัดขาด้วย เอาเลยไวเร็ว
อ้าวไอ้สัตว์ไม่ออก มันแล้วมันไปอยู่ไหน
เอาหาย ไม้อะ โอ้ ชวับ
ไม้ไปไหน
หายไม้ไหม
เอาไม้
หมดยังอะรัว นั่นนะข้างหน้ารูนึงข้างหน้ารูนึง เอาเราว่ามี 3-4 โลเลยเนี่ย อะไรอย่างนี้มัน แท่งไม้ไอ้แท่งเหล็กไอ้แท่งปูน จับดิ Go go go
โอ้ยน้ำอ่ะ จะแรงไปไหน
ทำไมมัน เฮ้ยดูล่างเนี่ยอะไรเนี่ย
ลง
ลงมา โถ่เอ้ยตัน
แรงเกิน
เรื่องมันวิ่งในช่องเดียวน้ำเนี่ย
โอ้ย
ไป ไปเร็วไปเร็ว ลำบากเนาะ
รู้มั้ยเนี่ยว่ามาหาปลาลำบากไง แม่โอ้ย
โอ้ยมันเป็นตะลิ่ง นี่ถ้าแห้งน้ำมันจะไปอยู่ตรงหญ้ามันเลยเนี่ย เจอเยอะ เจอดีจังวะ เป็นไง เงียบ ป่ามันเยอะมั้งไม่เข้ามั้งเนี่ย โอ้ยเป็นอิสระแล้วเราเป็นอิสระแล้ว
จะลงไง
เอ๊ะฮะ
ลงยัง
ยัง ไอ้ล่างดูเนี่ยล่าง
จ้ามันกระดุกกระดุกว่าคือว่าป่า
โอ้พ่อมึง สุดไม้ นี่ไม่ยาวกว่าเดิม มา ใส่ เฮ้ยเฮ้ย มีอะไร ไม้มันดังตกใจน้องปลา กูรู้ผายซะเลย ไม่รู้แล้วเท่าไหร่หมดไปแล้วมั้ง สุดนั้นไอ้เอ้าเฮ้ย
เอ้าไอ้สัตว์เอ้ย
ว่ามันมาในตัววะ อ่านไป มันมาในตัววะ เกือบได้เดินไกล ยังไงครับเหรอ เออ เขาเรียกว่าวางเพื่ออนาคต โอ้ สองแต้มสองแต้ม
โอ้โหแม่งรุดเป็นตัวไงสัตว์ โลป้า
3 โลอะ
ตัว เกือบครึ่งโลอ่ะ
ตัว3 โล โอเคไอตัวโลตัว3 โล
เนี่ย มึงดูดิเนี่ยกูล้วงรูเนี่ย
ใส่นี้อย่างนั้นเลย
ประมาณ6 ขีด 7 ขีด
ตัวหนึ่งนะ นี่ฮะที่ล้วงรูมา ใหญ่เลยใหญ่ใหญ่ยังใหญ่
ล้วงรูไง
ลองรู้
โอ้วนเลย
อ้าวนั่นไปไหนนะ ว่าไปไหนล่ะ ออกช่างโลโผเอ้ยว่าทำอะไร เดี๋ยวดิสองตัวโลเปล่า ใช่ป่ะ โอ้สองตัวโล เฮีย ได้แค่นี้แหละ โอเคครับ ก็ผลงานได้เท่านี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
ตัวใหญ่อย่าเอาเดี๋ยวเอาเอง
เฮ้ยไม่เอาอันนี้วันนี้
ไม่เอา
มันอยู่ในหูละ
อยู่ในรู
แม่งก็ล้วงรูปลา
มีแต่ปู
อะไร
แล้วปูกล้ามใหญ่เลยนะ
เออ